ขอนอบน้อมแด่พระรัตนตรัย ขอกราบพระเถระในการกล่าวธรรมกล่าววินัยนะครับ เจริญพรญาติโยมสาธุชนทุกคนทุกท่าน วันนี้ก็ตรงกับวันที่ 9 วันที่ 9 แล้วใช่ไหมโยมเกต เหมือนกับยังไม่คืนมา <laughs> กำลังไปไหนอยู่ วันที่ 9 นะ 9 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2566 ตรงกับวันแรม 11 ค่ำใช่ไหม 11 ค่ำเดือน 11 วันจันทร์ก็ 8 ค่ำ 9 10 11 วันนี้วันพฤหัสก็ 11 ค่ำเดือน 11 ก็ยังอยู่ในช่วงของ ฤดูฝน แต่เป็นเดือนท้ายของฤดูฝน วันนี้ก็จะมากล่าวถึง อานิสงส์ของวันออกพรรษากับอานิสงส์ของกฐิน ให้พระภิกษุสามเณรตลอดทั้งญาติโยมอุบาสกอุบาสิกาได้รับฟังอีก เมื่อวานนี้ได้พูดถึงอดิเรกจีวร อดิเรกจีวรก็คือจีวรที่เกิน มาจาก จีวรอธิษฐานหรือจีวรที่วิกัป คำว่าจีวรในที่นี้มุ่งหมายถึงผ้าโยมนะผ้าที่ญาติโยมถวายมาจะเป็น ผืนจะเป็นชิ้น จะเป็นผ้าเป็น ไตรนะที่เป็นไตรจีวรมาก็ตาม ถ้าหากว่าจีวรกล่าวคือผ้าที่ญาติโยมถวายมา ไม่ได้ ภิกษุไม่ได้อธิษฐานภิกษุไม่ได้วิกัปผ้านั้นเรียกว่าอดิเรกจีวร ขนาดของผ้านะประมาณเท่าไหร่ ในพระบาลีท่านแสดงไว้เกี่ยวกับผ้าอดิเรกจีวร ก็คือผ้าที่มีขนาด4 คูณ 8 นิ้วพระสุคต นิ้วพระสุคตก็คือนิ้วของนิ้วหรือ องคุลีของพระผู้มีพระภาค นิ้วสุคตนับยังไงโยม 1 นิ้ว พระสุคตเท่ากับ3 นิ้วของช่างไม้3 นิ้วของช่างไม้เท่ากับ 4.5 นิ้วของคนปกติ นะ 1 นิ้วพระสุคตเท่ากับ3นิ้วช่างไม้3นิ้วช่างไม้เท่ากับ 4.5 นิ้วของคนปกติ นั้นเวลาที่มีการนับ ว่านิ้วพระสุคตมีขนาดความ ยาวความ กว้างเท่าไหร่อย่างไรนั้น เราก็ต้องอาศัยเทียบเคียง กับช่างไม้กับนิ้วของช่างไม้กับนิ้วของคนปกติ ทีนี้มาวัดโดยความเป็นคืบเป็นนิ้วนะ12 นิ้วก็เป็น1คืบ แสดงว่า1คืบพระสุคตเท่ากับ3คืบของ ช่างไม้ โยมเกศพอเข้าใจไหม1คืบ1คืบพระสุคตเท่ากับ3คืบช่างไม้1คืบพระสุคตเท่ากับ 4.5 คืบของคนปกติ1คืบของเรากี่เซนประมาณ1คืบของเรา1คืบ วัดดูนะประมาณ22เซนอันนี้คือคืบปกติของคนเรา เนี่ย ทีนี้1คืบมันมีกี่นิ้ว โยมว่า1คืบมันมีกี่นิ้ว มีเลขในอะไรอีกหรือเปล่ามีเลขในอะไรหรือเปล่า1คืบก็12นิ้วเอาตามปกติเลย ก็1คืบที่เรา โดยมากมาตราวัดของเราเนี่ย12นิ้วเป็น1คืบใช่ไหม12นิ้วเป็น1คืบนะ ที่เรียนมาใช่ไหม เอา12นิ้วเป็น1คืบใช่ไหม ไม่พูดถึงอ่ะ12นิ้วอ่ะเป็น1คืบใช่ไหม ถามก่อนที่เราเรียนมาเนี่ย12นิ้วเป็น1คืบใช่ไหม ใช่12นิ้วเป็น1คืบ งั้น1คืบปกติของเราเนี่ย ประมาณ22เซนเนี่ยคืบปกติของเรานะ คืบปกติของเรามันมีคืบช่างไม้คืบปกติของคนธรรมดาอย่างเรา เนี่ย ทีนี้1นิ้วพระสุคตเท่ากับ3นิ้วช่างไม้3นิ้วช่างไม้เท่ากับ 4.5 นิ้ว ฉะนั้นถ้าหากว่า1คืบพระสุคตจะเท่ากับเท่าไหร่1คืบพระสุคต1คืบพระสุคตก็เท่ากับ3คืบ ของช่างไม้แล้วก็ 4.5 คืบของ คนปกติ นี้ว่าโดยคืบของเรา เนี่ย3คืบ ของช่าง3นิ้วของช่างไม้เท่ากับ 4.5 นิ้ว ถ้าเกิด12นิ้วของช่างไม้เท่ากับนิ้วของคนปกติเท่าไหร่ อ้าว มาบวกลบคูณหารนะ3นิ้ว เท่ากับ 4.5 อ้าว3นิ้วเท่ากับ 4.5 ถ้า6นิ้วล่ะ ถ้า6นิ้ว 4 ถ้า3นิ้ว 4.5 ถ้า6นิ้วก็เป็น9นิ้วใช่ไหม3นิ้ว คน3นิ้วช่างไม้เท่ากับ 4.5 ของคนปกติ ถ้า6นิ้วก็ต้องเป็น9นิ้วนะ ถ้า9นิ้ว เป็นเท่าไหร่ ก็บวกอีก 4.5 นะ 13.5 ถ้า12นิ้วก็เท่ากับ18 18 18นะ ก็คือ 4.5 บวก 4.5 บวก 4.5 บวก 4.5 4.5 คูณ 4 4.5 คูณ 4 4 5 20 ทด 2 4 4 16 บวก 2 ก็เป็น18ทีนี้18นิ้ว18นิ้ว12นิ้วเท่ากับ1คืบ ถ้า18นิ้ว เท่าไหร่ ก็1คืบ1คืบครึ่งใช่ไหมนะ1คืบครึ่ง1คืบ จะมีความ ยาวประมาณ22เซน ถ้าหากว่าคืบครึ่งจะมีความยาวประมาณเท่าไหร่25 25ที่ไหนแล้วก็1คืบครึ่ง1คืบครึ่ง1คืบเท่ากับ22เซน ถ้าอีกครึ่งคืบเท่ากับเท่าไหร่กี่เซนครึ่งคืบ11ใช่ไหม11เซน22บวก11 33นะ33ฉะนั้น4คูณ8นิ้วพระสุคตนะ4นิ้วประมาณ33เซน นะ8นิ้วประมาณ66เซน ผ้าที่ได้มาประมาณนั้นแหละประมาณ33คูณ66เซน หรือบางอาจารย์บอกว่าประมาณ25คูณ50เซน เนี่ยอันนี้นะ ประมาณ25นะด้านกว้างประมาณ25เซน ด้านยาวประมาณ50เซนหรือด้านกว้างประมาณ33เซนด้านยาว ประมาณ66เซน นะ เวลาที่ได้ผ้ามาแล้วผ้านั้นไม่ได้อธิษฐานไม่ได้วิกัปผ้านั้นเรียกว่าอดิเรกจีวร อดิเรกจีวรพระภิกษุสามารถเก็บไว้ได้ไม่เกิน10ราตรีโยมถ้าเกิน10ราตรีนะก็จะทำให้ต้องอาบัติในเพราะทรงอดิเรกจีวรไว้เกิน10ราตรี นั้นเวลาที่พระภิกษุได้ผ้ามานะจะต้องอธิษฐานผ้าผืนนั้น เป็นผ้าอธิษฐานหรือเป็นผ้าวิกัปถ้าไม่อธิษฐานก็ต้องวิกัปมีอยู่2วิธี อธิษฐานเป็นผ้าอะไรบ้างผ้าอธิษฐานจะมีอยู่9ประเภทโยม ไตรจีวรอันนี้เราก็คุ้นเคยนะ อธิษฐานเป็นผ้าสังฆาติอธิษฐานเป็นผ้าอุตราสงคือผ้าจีวร อธิษฐานเป็นผ้าอันตรวาสกคือผ้าสบงนี่สามผืน หรืออธิษฐานเป็นผ้าอาบน้ำฝนในช่วง ฤดูฝนอธิษฐานเป็นผ้าอาบน้ำฝนก็เป็นสี แล้วก็เป็นผ้าอธิษฐานเป็นผ้าปิดฝีสมัยก่อนเวลาที่ก็มีฝี นะมีฝีเกิดขึ้นนะเวลาที่รักษาฝีแล้วเนี่ย มันไม่ได้แห้งสนิททันที เวลานุ่งผ้าต่างๆเนี่ย มันก็จะเปื้อนฝีที่มันแตกมัน ยังซึมอยู่นะก็จะเปื้อนผ้านุ่งพระองค์ก็อนุญาต ผ้าปิดฝีโยมนะเป็น ผ้าที่อธิษฐานนะเป็นชิ้นที่5นะ แล้วก็ผ้านิสีธนะแบบที่โยมเห็นพระปูนั่งนั่นนะเป็นอย่างที่6แล้วก็ผ้าปูนอน เตียงนอนของสงฆ์อะไรต่างๆถ้าพระ ไม่ได้มีการปูผ้าลาดอยู่บนเตียงนอนของสงฆ์ท่านนอนลงไปแล้วเนี่ยมีขนมีอะไรก็ตามไปถูกเสนาสนะของสงฆ์ที่เป็นเตียงนอนก็จะทำให้ต้องอาบัติได้ก็เลยต้องมีผ้าปูนอน ผ้าปูนอนก็ต้องอธิษฐานโยมนะเป็นอย่างที่7อย่างที่8ผ้าเช็ดปาก ไม่ใช่พูดมากต้องเอาผ้ามาปิดปากนะโยมเกตนะ เวลาพูดไปบางทีอาจจะ น้ำลายไหลหรืออาจจะฉันอะไรเข้าไปแล้วมันเปื้อนก็อธิษฐานเป็นผ้าเช็ดปากในอย่างที่8อย่างที่9บริขารโจร บริขารโจรโจละในนี้แปลว่าผ้าเป็นผ้าบริขาร อย่างเช่นถุงย่าม ถลกบาตร ผ้ากรองน้ำอะไรต่างๆเหล่านี้ ไม่มีคำอธิษฐานเป็นพิเศษ นะผ้าเหล่านั้นแหละให้อธิษฐานด้วยศัพท์ว่าบริขารโจร ฉะนั้นผ้าบริขาร ที่พระภิกษุอธิษฐานมีอยู่9ประเภท ถ้าพระภิกษุไม่อธิษฐานเป็นผ้าอธิษฐานเหล่านี้ และยังไม่ได้วิกัปผ้าเหล่านั้นเรียกว่าอดิเรกจีวร ส่วนผ้าวิกัปโยม ทำให้ไม่มีโทษในเพราะ อธิษฐานแล้วไอ้วิกัปแล้วก็เก็บไว้นะ เนี่ยก็มีวิธีการฉะนั้นพระภิกษุถ้าไม่อธิษฐานผ้าเป็นผ้าอธิษฐานก็ต้องวิกัปผ้าวิกัปผ้าก็คือเข้าไปหาพระภิกษุ รูปใดรูปหนึ่งที่ตนจะวิกัปด้วยมีวิกัปต่อหน้าก็ดีก็มีนะวิกัปลับหลังก็มีอันนี้เป็นรายละเอียดนะ ฉะนั้นเวลาที่พระภิกษุไม่ได้อธิษฐานผ้าเป็นผ้าอธิษฐานไม่ได้วิกัปผ้าเป็นผ้าวิกัป จีวรที่ได้มานั้นเป็นอดิเรกจีวร ถ้าไม่ได้อยู่จำพรรษาโยมไม่ได้อานิสงส์พรรษา ไม่ได้อานิสงส์ของกฐินพระภิกษุสามารถเก็บอดิเรกจีวรไว้ได้10วันไม่เกิน10วัน ถ้าเกิน10วันไปผ้านั้นเป็นนิสกีต้องสละ นะพระภิกษุก็ต้องอาบัติปาจิตตีที่จะต้องทำคืน อันนี้เป็นอานิสงส์ ข้อที่4สำหรับภิกษุผู้กรานกฐิน ถ้าหากว่าภิกษุผู้จำพรรษาไม่ได้กรานกฐินก็เป็นอานิสงส์ข้อที่3เพราะว่าอานิสงส์ของผู้ได้กรานกฐินจะมี5อานิสงส์ของผู้อยู่จำพรรษาไม่ได้กรานกฐินจะมี4นะ ต่อไปอานิสงส์ข้อที่5 ใน ข้อความ ที่ มีการทำเผยแผ่นะของสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาตินะ ก็มีการกล่าวว่า จีวรลาภอันเกิดในที่นั้นเป็นของภิกษุ และก็อธิบายว่า ถวายจีวรเกินกว่าไตรครองเก็บไว้ได้ไม่ต้องเข้ากองกลาง อันนี้เป็นความเข้าใจของผู้เรียบเรียงข้อมูลนี้ แต่จริงๆแล้วเป็นอย่างไร จริงๆแล้ว คำว่าเก็บไว้ได้ไม่ต้องเข้ากองกลางเนี่ยอาจจะเข้าใจว่าเอ๊ะกองกลางมันคืออะไรนะ ในที่นิยมถ้าเกิดว่าพระภิกษุอยู่จำพรรษาออกพรรษาแล้วไม่ได้กรานกฐิน มีโยมมาถวายจีวรแก่สงฆ์ จีวรที่เกิดขึ้นแก่สงฆ์จะเป็นของภิกษุผู้จำพรรษา ภิกษุเหล่าอื่นไม่สามารถที่จะมา แบ่งจีวรนั้นได้คือไม่มีส่วนในจีวรนั้น หมายความว่าหลังจากจำพรรษาแล้วตั้งแต่แรม1ค่ำเดือน11ไปจนถึงขึ้น15ค่ำเดือน12สมมติว่าโยมเกต นำผ้ามาผืนหนึ่งนำผ้าจีวรมาผืนหนึ่งนะ มาถวายแก่สงฆ์ที่อยู่ในอาวาสนี้ มาแจ้งแก่สงฆ์แล้วบอกว่าข้าพเจ้าขอถวายจีวรแก่สงฆ์ จีวรนั้นเป็นของสงฆ์ เป็นของสงฆ์ก็คือเป็นของภิกษุที่อยู่จำพรรษาในอาวาสนั้น ทุกรูป มีสิทธิ์ในผ้าจีวรนั้น ถ้าจะมีการแบ่งจีวรก็ต้องแบ่งจีวร ให้กับภิกษุที่อยู่จำพรรษาอยู่ในอาวาสนั้น ถ้าได้กรานกฐินภิกษุเหล่านั้นก็จะมีสิทธิ์ในจีวรนั้นไปอีก ถ้าไม่ได้กรานกฐินจะมีสิทธิ์ในจีวรนั้น จะมีส่วนในจีวรนั้น1เดือน ก็คือตั้งแต่แรม1ค่ำเดือน11ไปจนถึงขึ้น15ค่ำเดือน12ถ้าได้กรานกฐินจะมีสิทธิ์ในจีวรนั้นเพิ่มไปอีก4เดือน คือตั้งแต่แรม1ค่ำเดือน12ไปจนถึงขึ้น15ค่ำเดือน4นะซึ่งเป็นช่วงของฤดูหนาว นะก็คือได้อานิสงส์ในการ ได้ผ้าจีวร1เดือนท้ายของฤดูฝนนะ1เดือนและก็4เดือนของฤดูหนาว รวมแล้วเป็น5เดือนเป็นแบบนี้นะ ทีนี้คำว่าถวายจีวรเกินกว่าไตรครองเก็บไว้ได้ไม่ต้องเข้ากองกลางคำว่าจีวรเนี่ยไม่ได้มุ่งหมายถึงไตรครอง มุ่งหมายถึงอะไร คำว่าจีวร มุ่งหมายถึงผ้า โยมจะถวายผ้าประเภทไหนก็แล้วแต่ ในบรรดาผ้าฝ้ายผ้าไหมผ้าป่านหรือผ้าอะไรก็แล้วแต่ที่โยมถวายมา มี ขนาด ที่พระภิกษุจะต้องวิกัปจะต้องอธิษฐานก็ส่วนหนึ่ง แต่ผ้าทุกชิ้นทีนี้นะผ้าทุกชิ้นที่โยมถวายมา ที่ถวายแก่สงฆ์นะไม่ใช่ถวายแก่บุคคลสมมติว่าโยมเกตเข้ามาที่วัดนี้เอา โยมขอถวายผ้าผืนนี้กับอาจารย์วรชาติ อย่างนี้เนี่ยเป็นการถวายสงฆ์หรือถวายแก่บุคคล โยมขอถวายผ้าผืนนี้แก่อาจารย์วรชาติ เป็นการถวายแก่สงฆ์หรือแก่บุคคล ถวายแก่บุคคลสงฆ์มีสิทธิ์ไหม ไม่มีสิทธิ์ผ้าผืนนั้นจะเป็นของบุคคลไปแต่ถ้าหากว่าโยมเกียรตินำผ้ามา โยมขอถวายผ้าผืนนี้แก่สงฆ์ ผ้าผืนนี้เป็นของสงฆ์ นะไม่ใช่ของบุคคลถ้าภิกษุจำพรรษาอยู่ในวัดนี้30รูปผ้าผืนนั้นจะเป็นของภิกษุ30รูปและจะมีการแบ่งโยมวิธีการแบ่งก็จะมีวิธีการแบ่งจีวรการแบ่งก็อีกอย่างหนึ่งนะที่พระภิกษุจะต้องเข้าใจ เพราะถ้าหากว่าแบ่งไม่ถูกโยมจีวรก็ไม่เป็นอันแบ่งไม่เป็นอันแจกนะภิกษุที่เอาไปใช้สอยก็ถือว่าเอาจีวรของสงฆ์ไปใช้ก็จะเป็นหนี้สงฆ์ได้ งั้นจีวรที่ ญาติโยมถวายมานะ ที่บอกว่าเก็บไว้ได้ไม่ต้องเข้ากองกลางอันนี้เนี่ยจะทำให้เข้าใจผิดไปว่าพอถวายปั๊บก็เป็นของภิกษุรูปนั้นรูปนี้เลย แต่จริงๆแล้ว ถ้าหากว่าถวายเป็นส่วนบุคคล จีวรนั้นก็เป็นของภิกษุรูปนั้นๆอันนี้ถูกต้อง แต่ถ้าหากว่าเป็นการถวายแก่สงฆ์ จีวรนั้นเป็นของสงฆ์ จะต้องมีการแจก จีวรผืนใดก็แล้วแต่โยมก็มีการแจก ให้กับภิกษุผู้ได้กรานกฐินหรือผู้ที่จำพรรษา ฉะนั้นเมื่อจีวรที่ญาติโยมถวายมาแล้วก็บอกเป็นของภิกษุที่อยู่ในที่นั้นเป็นการบอกให้รู้ว่าภิกษุที่อยู่ในอาวาสอื่นนะจะไม่มีสิทธิ์ในจีวรนั้น สมมติว่าที่วัดนี้มีพระภิกษุจำพรรษา30รูป ในช่วงออกพรรษาก็มีครูบาอาจารย์เดินทางมาเยี่ยมเยียนนะมาจากทับใต้บ้าง มาจากวัดป่าเทพจักรพันธ์บ้างมาจากกุยบุรีบ้าง เดินทางมาภิกษุที่อยู่ในอาวาสอื่นเมื่อเดินทางมาถึงณสถานที่นี้ ก็ไม่มีสิทธิ์ได้รับแบ่งจีวรโยม แม้ว่าโยมจะถวายมาเป็นร้อย ผืนก็ตามภิกษุที่มาจากอาวาสอื่นไม่มีสิทธิ์เพราะอะไร เพราะว่าโยมกล่าวคำถวายสงฆ์ สงฆ์ที่อยู่ในวัดนี้เท่านั้นถึงจะมีสิทธิ์ในจีวรนั้น และภิกษุที่อยู่ในอาวาสอื่นจะมีสิทธิ์ในจีวรไหม จะมีสิทธิ์ก็ต่อเมื่อสงฆ์ในวัดนี้มีการแจกจีวรของสงฆ์ให้เป็นส่วนบุคคลก่อน เมื่อเป็นของบุคคลพระภิกษุรูปนั้นๆที่เป็นเจ้าของจีวรสามารถ แบ่งสามารถถวายแก่ภิกษุรูปอื่นได้เนี่ยอย่างนี้ไม่มีโทษ ฉะนั้นการที่ญาติโยมทั้งหลายได้มีโอกาสไปยังสถานที่ใดก็ตาม ถ้าโยมถวาย จีวรแก่บุคคลจีวรก็จะเป็นของบุคคลนั้นๆโยมสามารถถวายจีวร เป็นของบุคคลได้ในงานกฐินนะ โยมสามารถถวายจีวรเป็นของสงฆ์ก็ได้ อย่างเช่นว่าโยมไปร่วมงานกฐินที่วัดอื่น โยมรู้จักครูบาอาจารย์ที่อยู่ในวัดนั้นอาจจะเป็นครูบาอาจารย์ที่เคยอยู่ที่นี่มาก่อน และต้องการที่จะถวายจีวรเจาะจงท่าน สมมติว่าไปงานกฐินที่วัดนาบุญที่ยโสธร นะพอโยมไปที่นั่น ผ้าชุดหนึ่งโยมถวายแก่สงฆ์ผ้าผืนนั้นเป็นของใคร เป็นของสงฆ์ที่อยู่ในวัดนั้นทุกรูปแต่ถ้าโยมนำผ้าไตรจีวรชุดหนึ่ง ต้องการถวายหลวงพ่อเจ้าอาวาสที่วัดนาบุญ โยมสามารถกล่าวได้ว่าโยมขอถวายผ้าไตรจีวรนี้แก่ ท่านอาจารย์เจ้าอาวาส เป็นส่วนตัว จีวร ชุดนั้นแม้ว่าจะถวายในวัดนั้น แต่สงฆ์ไม่มีสิทธิ์ ทำไมสงฆ์ไม่มีสิทธิ์ เพราะถวายเจาะจงบุคคล นะมันจะเป็นแบบนี้นะฉะนั้นในส่วน ของผ้าที่ญาติโยมถวายในช่วง กรานกฐินในช่วงอานิสงส์กฐิน โยมสามารถถวายเป็นของสงฆ์ก็ได้ถวายเป็นของบุคคลก็ได้ เพื่อที่จะให้เกิดการใช้สอยได้ทั่วถึง การบริหารจัดการอย่างนี้พระองค์ก็อนุญาตไว้ ฉะนั้นอานิสงส์ของ ภิกษุผู้จำพรรษากับอานิสงส์ของกฐิน มีความแตกต่างกัน ทวนนิดนึงนะอานิสงส์จำพรรษามีอยู่4ข้ออานิสงส์ กฐินอานิสงส์กฐินมีอยู่5ข้อ 1เที่ยวไปไม่ต้องบอกลา เที่ยวไปไม่ต้องบอกลาในที่นี้คือได้รับนิมนต์ เอ่ยชื่อโภชนะ5ไม่ต้องบอกลาภิกษุที่อยู่ในวัดสามารถไปในตระกูลอื่นได้ ไม่ต้องอาบัติปาจิตตีนะ 2ไม่ต้องนำไตรจีวรไปครบสำรับ หมายความว่า สามารถ นุ่งสบงทรงจีวรแล้วก็เก็บสังฆติไว้ ที่วัดของตนได้อยู่ห่างอยู่ปราศจากไตรจีวรได้โดยที่ไม่มีโทษอานิสงส์ข้อนี้จะมีแก่ภิกษุผู้กรานกฐิน แต่ภิกษุผู้ไม่ได้กรานกฐินจะไม่ได้อานิสงส์ข้อนี้นะ พระภิกษุผู้จำพรรษาครบ3เดือนแต่ไม่ได้กรานกฐินจะไม่ได้อานิสงส์ข้อนี้ หมายความว่าอย่างไรหมายความว่าภิกษุผู้จำพรรษาครบ3เดือนที่ไม่ได้กรานกฐินอยู่ปราศจากไตรจีวรไม่ได้นะ ต่อไปอย่างที่3ฉันคณะโภชนะเนี่ยโยมเห็นชู3นิ้วโยมจะเข้าใจไปอย่างอื่นนะบอกจำนวนตัวเลขเฉยๆไม่เกี่ยวกับอะไรกับใครทั้งสิ้นนะ เดี๋ยวโอ๊ยทำไมวัดนี้เนี่ย เจ้าอาวาสในชู3นิ้วตลอดเลย3นิ้วเนี่ยเอ๊ะไม่ใช่3นิ้วข้อที่3 ฉันคณะโภชนะได้หมายความว่าโยมเอ่ยชื่ออาหาร พระตั้งแต่4รูปไป ยังสถานที่นั้นรับประเคนแล้วฉันอาหารได้โดยไม่มีโทษไม่เป็นอาบัติปาจิตตีย์ 4เก็บอดิเรกจีวรไว้ได้ตามที่ปรารถนาหมายความว่าสามารถเก็บอดิเรกจีวรได้โดยที่ไม่ต้องอธิษฐานโดยที่ไม่ต้องวิกัป เกินกว่า10ราตรีได้โดยที่ไม่ทำให้ต้องอาบัติปาจิตตีที่จะต้องสละวัตถุนั้น 5จีวรที่เกิดขึ้นในที่นั้นเป็นของเธอหมายความว่าจีวรที่เกิดขึ้นในที่นั้นจีวรที่เกิดขึ้นแก่สงฆ์นะในที่นั้นเป็นของภิกษุรูปนั้น หรือถวายเป็นส่วนบุคคลก็เป็นของภิกษุรูปนั้นเช่นกันการบริหารจัดการ ก็คือสามารถที่จะเก็บจีวรเหล่านั้นไว้ได้ โดยไม่ต้องอธิษฐานไม่ต้องวิกัปเหมือนกันและคนอื่นไม่สามารถที่จะมา ขอแบ่งส่วนของจีวรนั้น นั้นเวลาที่ญาติโยมทั้งหลายกล่าวคำถวายจีวรแก่สงฆ์ ภิกษุที่อยู่ในอาวาสนั้นก็มีสิทธิ์บริหารจัดการ ที่จะทำให้เกิดประโยชน์แก่ภิกษุที่อยู่ในอาวาสนั้นภิกษุที่อยู่ในอาวาสอื่นไม่สามารถ นั้นในวันนี้ก็ได้นำ อานิสงส์ของกฐินที่กล่าวไว้ตั้งแต่วันแรกๆนะมากล่าวให้ญาติโยมทั้งหลายได้ฟังเพื่อให้เกิดความรู้ความเข้าใจ และรู้วิธีการในการปฏิบัติให้ถูกต้อง แล้วก็ขออนุโมทนาในกุศลเจตนาของญาติโยมสาธุชนทุกคนทุกท่าน ที่ได้ขนขวายเจริญกุศลคุณงามความดีให้เกิดขึ้นในจิตในใจ ก็ขอให้บุญกุศลส่วนนี้จงเป็นเหตุเป็นปัจจัยญาติโยมทั้งหลาย มีความสุขความเจริญภายใต้ร่มเงาของพระพุทธศาสนา มีความสุขความเจริญในการดำเนินชีวิตจนกว่าจะถึงความพ้นทุกข์บรรลุมรรคผลนิพพานด้วยกันทุกคนทุกท่านเทอญ ต่อไปตั้งใจ อุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้กับญาติทั้งหลายสรรพสัตว์ทั้งหลาย อิทังเม ญาตินันเจวะ สัพพสัตตานันจะ โหตุ สัพเพปิเต อิมัง ปุญญปัตติง ลัทธานะ สุขิตาโหนตุ ขอบุญนี้ จงสำเร็จ แก่ญาติทั้งหลาย ของข้าพเจ้า และจงสำเร็จ แก่สรรพสัตว์ทั้งหลาย ขอให้ท่านเหล่านั้น เมื่อได้รับส่วนบุญนี้แล้ว จงมีความสุข โดยทั่วกันเทอญ สาธุสาธุสาธุต่อไปตั้งใจรับพรนิมนต์พระภิกษุสามเณรกล่าวธรรมขอกราบพระเถระเป็นต้นเสียง สัพพีติโยวิวัชชันตุความจันไรทั้งปวงจงบำราศไป สัพพโรโควินัสตุ โรคทั้งปวงของท่านจงหาย มาเตภวัตวันตรายโย อันตรายอย่ามีแก่ท่าน สุขีทีคายุโกภวะ ท่านจงเป็นผู้มีความสุขมีอายุยืน อภิวาทนาสีลิสานิจังวุธาปจายโน จัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพลัง ธรรมสี่ประการคืออายุวันนาสุขาพละ ย่อมเจริญแก่บุคคลผู้มีปกติไหว้กราบ มีปกติอ่อนน้อมต่อผู้ใหญ่เป็นนิจภวตุสัพพมังคลัง ขอสัพพมงคลจงมีแก่ท่าน รักขันตุสัพพเทวตา ขอเหล่าเทวดาทั้งปวงจงรักษาท่าน สัพพพุทธานุภาเวนะ ด้วยอานุภาพแห่งพระพุทธเจ้าทั้งปวง สัพพธัมมานุภาเวนะ ด้วยอานุภาพแห่งพระธรรมทั้งปวง สัพพสังฆานุภาเวนะ ด้วยอานุภาพแห่งพระสงฆ์ทั้งปวง สัทธาโสธีภวันตุเต ขอความสวัสดีทั้งหลาย จงมีแก่ท่านทุกเมื่อเทอญ